อ่าสวัสดีครับ ก็คลิปนี้จะมาคุยเรื่อง fructosamine กับฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะครับ อ้อก่อนจะคุยกันต่อต้องบอกว่าเอกสารในคลิปเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดที่คำบรรยายใต้คลิปข้างล่าง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ฟังให้รู้เรื่องแล้วค่อยโหลดไปอ่านทีหลังก็ได้ นะครับ เอาละเริ่มกันเลยนะครับ ก็ fructosamine กับฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ย เป็นตัวที่เขาเรียกว่าใช้ ดูว่าคนไข้คุมน้ำตาล ได้ดีแค่ไหนทั้งคู่นะครับ คือคนไข้เป็นเบาหวานนะครับ แล้วเราจะดูว่าเอ๊ะคุมน้ำตาลได้ดีแค่ไหนเนาะเพราะบางทีมีเหมือนกันนะครับ คนไข้แบบก่อนจะเจอหมอเนี่ยครับ กลัวโดนหมอด่านะครับ ก็เร่งคุมน้ำตาลเนาะ แล้วก็ผลเลือดเจาะมาว่าดีแต่จริงๆอาจจะคุมก่อนหน้านี้จะคุมไม่ดีก็ได้นะครับไอ้สองตัวนี้ก็จะช่วย ดูเรื่องการคุมน้ำตาลนะครับ เอ่อทีนี้มันต่างกันยังไง ก็จะเป็นเนื้อหาในคลิปนี้แหละ นะครับ ก็จะคุยกันอยู่ประมาณหกข้อหลักๆนะครับ เริ่มกันเลยเนาะ อย่างแรกนะครับ มันวัดอะไรนะครับ ถ้าเป็น fructosamine เนี่ยจะวัดโปรตีนทั้งหมดที่มีน้ำตาลเกาะ นะครับ แต่ถ้าเป็นฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ยจะวัดเปอร์เซ็นต์ของฮีโมโกลบินที่มีน้ำตาลเกาะ ถ้าพูดกันแบบง่ายกว่านั้นก็คือ ในเลือดมันมีน้ำตาลใช่ไหมครับ แล้วก็มีโปรตีน แล้วก็มีฮีโมโกลบินเนาะ น้ำตาลมันก็จะไปเกาะอยู่กับฮีโมโทษครับน้ำตาลก็จะไปเกาะอยู่กับโปรตีนได้ ไปเกาะอยู่กับฮีโมโกลบินได้ใช่ไหมครับ ก็เพราะมันอยู่ด้วยกัน เนาะใช่ไหมครับ มันก็เกาะกันได้ ถ้าเป็น fructosamine นะครับ ไอ้มินมีนเนี่ยก็คือโปรตีนนั่นเองนะครับ เขาก็จะวัดโปรตีนทั้งหมดเลยที่มีน้ำตาลเกาะได้เท่าไหร่ก็ แสดงเป็นตัวเลขออกมา แต่ถ้าเป็นฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ยนะครับเขาจะวัดเปอร์เซ็นต์นะครับของฮีโมโกลบินที่มีน้ำตาลเกาะ พูดง่ายก็คือถ้าฮีโมโกลบินทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มีฮีโมโกลบินที่มีน้ำตาลเกาะอยู่กี่เปอร์เซ็นต์เขาก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ออกมานะครับ เพราะมันจะมีทั้งฮีโมโกลบินที่มีน้ำตาลเกาะแล้วก็ฮีโมโกลบินที่ไม่มีน้ำตาลเกาะใช่ไหมครับ เนาะเขาเอาเฉพาะตัวที่มีน้ำตาลนะครับทำเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเอาจำนวนที่มีน้ำตาลคูณร้อยหารด้วยจำนวนทั้งหมดนะก็ว่ากันอย่างนี้นะครับ ง่ายๆทีนี้วัดทำไมนะครับ ถ้าเป็น fructosamine เนี่ยจะดูการคุมน้ำตาลระยะกลางนะครับ จำนะครับก็คือ สองถึงสาม อาทิตย์ แต่ถ้าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี จะดูน้ำตาลโทษครับจะดูการคุมน้ำตาลในระยะยาว ในระยะยาวนะครับ ก็คือจำนะครับก็ สองถึงสาม เดือน อืม ต่อมานะครับ ต้องอดอาหารไหม ทั้ง fructosamine แล้วก็ เอ วัน ซี ไม่ต้องอดอาหารเพื่อตรวจนะครับ เพราะฉะนั้นสมมติคนไข้อยากรู้ว่าเป็นเบาหวานหรือเปล่านะครับผม แต่กินข้าวมาแล้ว ก็เจาะ เอ วัน ซี ตรวจได้นะครับ ข้อสี่นะครับ หลักคร่าวๆในการแปลผล คร่าวๆเลยก็คือยิ่งค่าของฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี หรือ fructosamine เนี่ย ยิ่งสูงเท่าไหร่ก็แปลว่ายิ่งคุมเบาหวานได้ไม่ดีเท่านั้นนะครับ อ่ะข้อห้านี่สำคัญนะครับ ตามหลักแล้วเนี่ยนะครับ ตามกฎเลยนะครับทุกแลบมันจะมีตัวกวนเสมอนะครับซึ่งไอตัวกวนเนี่ยจะทำให้แปลผลผิดได้แล้วมันมีอะไรบ้างที่กวน การแปลผล fructosamine กับฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ก็ผมก็จะพูดให้ฟังในกรอบใหญ่ๆนี้นะครับ โอเคมาพูดกันที่ fructosamine ก่อนนะ fructosamine เนี่ยก็คือวัดโปรตีนทั้งหมดที่มีน้ำตาลเกาะใช่ไหมครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นตัวกวนก็คือตัวที่จะทำให้โปรตีนในเลือดมันผิดปกตินั่นเองครับ มีสองข้อใหญ่ๆนะครับดูไฮไลท์สีเหลืองครับหนึ่งก็คือทำให้โปรตีนต่ำลง fructosamine ก็จะต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับอันนี้ถือว่าแย่นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าคนไข้อาจจะคุมน้ำตาลได้ไม่ดีแต่กลายเป็นว่าเราวัด fructosamine ได้ต่ำกว่าความเป็นจริงก็กลายเป็นว่าอาจจะดูเหมือนดีก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมจะให้ลูกศรลงสีแดงไว้นะครับ คือ fructosamine ต่ำกว่าความจริงนะครับพูดง่ายๆคือดูดีกว่าความจริงนั่นแหละเนาะ อันที่สองเป็นลูกศรขึ้นสีเขียวอันนี้ไม่เท่าไหร่ครับผมคือฟักโตคือมันมีโปรตีนสูงทำให้ fructosamine สูงกว่าความเป็นจริงนะครับแต่จริงๆไม่ได้สูงหรอกนะครับ พูดง่ายก็คือคุมน้ำตาลดีอยู่แล้ว นะครับแต่ว่า fructosamine สูงทำให้เหมือนดูเหมือนคุมน้ำตาลแย่จริงๆไม่ได้แย่อย่างนั้น นะครับ เอ่อ ประมาณนี้เนาะอันนี้คร่าวๆอ่ะลงรายละเอียดกันดีกว่านะครับเอากรณีแรกนะครับ พวกที่ทำให้โปรตีนต่ำทำให้ fructosamine ต่ำกว่าความเป็นจริงเนาะ คุมน้ำตาลได้ไม่ดีนะครับผมแต่ fructosamine ต่ำทำให้ดูเหมือนว่าดูดีนะครับเนาะจริงๆดูแย่เนาะ มีอะไรบ้างครับก็หนึ่งคือขาดสารอาหารนะครับก็โปรตีนก็จะน้อยใช่ไหมครับสองคือเสียโปรตีนทาง จี ไอ จี ไอ tract นะครับเช่น protein losing enteropathy อันที่สามก็เสียโปรตีนทางไตเช่นโรค nephrotic syndrome อันที่สี่ก็โรคตับเช่นตับแข็งนะครับสร้างโปรตีนน้อยลง อันที่ห้านะครับเป็น hyperthyroid ใช่ไหมครับผมโรคนี้เมตาบอลิซึมสูงโปรตีนมันต้องใช้โปรตีนโปรตีนก็ต่ำอันที่หก inflammation ใช่ไหมครับผมเช่นมีติดเชื้อมีเชื้อโรคเนี้ยร่างกายต้องสร้างแอนติบอดีแอนติบอดีทำจากโปรตีนนี่ใช่ไหมครับมันก็ต้องใช้โปรตีนเนาะ นะครับผมมีการใช้โปรตีนมากขึ้นโปรตีนก็ต่ำนะครับ อันต่อมาคนอ้วนนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเหตุผลนะครับ แต่ขอสรุปสั้นๆเลยนะครับว่าคนอ้วนเนี่ย fructosamine ต่ำได้นะครับแม้คุมเบาหวานได้ไม่ดี นะฮะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคนท้องนะคนท้องเนี่ย เลือดมีเยอะนะครับโปรตีนก็ถูก dilute ก็คือโปรตีนเจือจาง นะครับผมมันก็เลยดูเหมือนว่าทำให้โปรตีนต่ำนะ fructosamine ก็ต่ำกว่าความเป็นจริง เนาะ ประมาณนี้นะครับอันต่อมานะครับกลุ่มโปรตีนสูงนะครับทำให้ fructosamine สูงกว่าความเป็นจริงเช่นนะครับเช่นได้สเตียรอยด์ นะครับคนไข้ hypothyroid นะครับ hypo นะครับ hypothyroid metabolism metabolism ต่ำนะโปรตีนก็สูง iron deficiency anemia นะครับทำให้โปรตีนสูงได้เขาเชื่อว่าเกิดจากว่ามันมีอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้น นะครับ โดนแสง ยู วี นะครับอันนี้ก็ผมไม่ได้คุยรายละเอียดนะเอาจำไปเลยแล้วกันครับก็คือคนไข้ที่โดนแสง ยู วี โปรตีนจะสูงนะครับเช่นอะไรบ้างครับเช่นคนที่ไม่ทาครีมกันแดด หรือคนที่ทำงานกลางแดดเป็นต้นนะครับ อ่ะก็ fructosamine ข้อจำกัดก็ประมาณนี้เนาะจำนะครับว่า อะไรทำให้โปรตีนต่ำมันจะทำให้ fructosamine ต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับก็จะหลอกเรานะครับคนไข้บางคนอาจจะคุมเบาหวานได้แย่แต่ fructosamine ดูดีเนาะ ส่วนคนไข้ส่วนสภาวะที่ทำให้โปรตีนสูง fructosamine ก็จะสูงกว่าความเป็นจริงคนไข้อาจจะคุมน้ำตาลได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ fructosamine ทำให้ดูแย่นะครับทั้งที่จริงๆคนไข้ไม่มีอะไรคนไข้ก็ดีอยู่แล้ว เนาะ อันต่อมานะครับผม ตัวนี้สำคัญนะครับตัวกวน ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะครับผมเน้นว่าสำคัญเพราะว่าอันจริงไม่ได้บอกแต่แรกเนาะ fructosamine มันส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เจาะกันได้ทั่วไปครับต้องโรงพยาบาลใหญ่ๆเท่านั้น แต่ เอ วัน ซี นี่ส่วนใหญ่เจาะกันได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ วัดระยะยาวกว่าด้วยเพราะฉะนั้นนิยมใช้กันมากครับต้องรู้เนาะ ตัวกวน ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ก็คืออะไรครับโดยหลักก็คือ ตัวที่ทำให้อะไรมีผลกับอายุของฮีโมโกลบินนะครับ พูดง่ายก็คือแบ่งเป็นข้อหนึ่งและข้อสองเหมือนเดิมนะครับถ้าฮีโมโกลบินอายุสั้นนะครับผม เอ วัน ซี ก็จะต่ำกว่าความเป็นจริงใช่ไหมครับเพราะว่าพออายุสั้นปุ๊บมันก็จะโดนอะไรโดนสลายโดนทำลายไปเร็วนะครับผม ถ้าน้ำตาลมันเกาะอยู่บนฮีโมโกลบินที่โดนสลายน้ำตาลมันก็หายไปเร็วพูดง่ายๆนะครับ เอ วัน ซี ก็จะต่ำกว่าความเป็นจริง ส่วนฮีโมโกลบินอายุยืนก็จะตรงกันข้ามกับเมื่อกี้นะถ้าฮีโมโกลบินอายุยืนนะครับ เอ วัน ซี ก็จะสูงกว่าความเป็นจริงเนาะ อ่ะมาเริ่มกันนะครับอะไรบ้างที่ทำให้ฮีโมโกลบินอายุสั้นแล้วทำให้ เอ วัน ซี ต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับ ข้อหนึ่งก็คือทาลัสซีเมียใช่ไหมครับ โรคที่อะไรครับโรคทางพันธุกรรมเนาะที่เกิดจากยีนนะครับยีนที่สร้างโกลบินมีความผิดปกตินะครับอาจจะหายไป นะครับหรือเกิดการกลายพันธุ์เนาะก็แบ่งเป็นถ้าประเทศเราก็เจอหลักๆก็มีอัลฟากับ เบต้าทาลัสซีเมียอัลฟาทาลัสซีเมียเบต้าทาลัสซีเมียเนาะ ยีนที่เป็นพันเป็นโรคพันธุกรรมนะถ่ายทอดจากยีนนะครับยีนที่สร้างอัลฟา นะครับเป็นยีนอัลฟาก็จะอยู่บน โครโมโซมคู่ที่สิบหก ยีนของเบต้าทาลัสซีเมียก็จะอยู่บนโครโมโซมคู่ที่สิบเอ็ดนะครับ อ่าถ้ารู้สึกว่าที่คุยเมื่อกี้ลึกไปไม่ไม่ต้องจำก็ได้นะครับเอาเป็นว่าเอาง่ายๆครับ คือทาลัสซีเมียเนี่ยนะครับยีนที่สร้างฮีโมโกลบินโทษครับจริงๆต้องบอกว่ายีนที่สร้างโกลบิน มันมีความผิดปกติ ก็ทำให้เม็ดเลือดแดงอายุสั้นกว่าความเป็นจริงใช่ไหมครับผม เอ วัน ซี ก็ต่ำกว่าความเป็นจริงนั่นเองนะครับอันที่สองก็คือทุกโรคที่ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกนะครับผมใช้คำว่าทุกโรคนะครับโรคอะไรก็ตามลองไปดูก็ได้ครับไป search Google เอานะครับมันเยอะผมไม่ได้พิมพ์มาเพราะว่าเดี๋ยวมันเปลืองเนื้อที่เนาะ แต่พอเม็ดเลือดแดงมันแตกง่ายอายุมันก็สั้น เอ วัน ซี มันก็ต่ำกว่าความจริง อันที่สามก็คือได้ธาตุเหล็กได้ บี สิบสอง หรือได้โฟลิกหรือได้อีริโทรโพอิตินนะครับพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ฮีโมโกลบิน มันเยอะขึ้นใช่ไหมครับทีนี้พอมันเยอะร่างกายก็จะเพิ่มเพิ่มการกำจัดฮีโมโกลบินนะครับมันก็อาจจะทำให้ เอ วัน ซี ต่ำกว่าความเป็นจริงได้ ครับ อันที่สี่นะครับก็คือได้รับเลือดมานะครับผมเลือดใหม่ๆนะครับเพิ่งได้มา น้ำมันมันยังไม่มีน้ำตาลเกาะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอมาคิดเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ วัน ซี มันก็จะต่ำกว่าความเป็นจริงครับ อันที่ห้านะครับคนไข้ไตวายนะครับที่ทำ hemodialysis hemodialysis นะครับก็อาจจะมีเม็ดเลือดแดงแตกได้จากกระบวนการนี้ นะครับ อันต่อมานะครับก็คือมี acute blood loss นะครับแล้วอันสุดท้ายนะครับก็คือคนไข้ที่กินวิตามินซีหรือวิตามิน E นะครับพวกนี้ก็จะมี เอ วัน ซี ต่ำกว่าความเป็นจริงได้นะครับ อันนี้จำไว้เฉยๆแล้วกันนะครับผมไม่ได้พูดกลไกนะเพราะมันยาวนะครับหลักๆอันนี้ที่อยากให้รู้ก็คือนะครับ ทาลัสซีเมียนะครับทำให้คนพูดง่ายคือคนไข้ทาลัสซีเมียที่เป็นเบาหวานเนี่ย เอ วัน ซี อาจจะต่ำกว่าความเป็นจริงได้ นะครับเพราะเม็ดเลือดแดงเขาอายุสั้นแล้วก็เนี่ยครับโรคที่ทำให้มีเม็ดเลือดแดงแตกหรือ hemolysis เนี่ย อาจจะทำให้ เอ วัน ซี ต่ำกว่าความเป็นจริงได้จำหลักๆสองอันนี้นะอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเสริมความรู้แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับพวกที่ทำให้ฮีโมโกลบินอายุยืนครับพวกนี้ เอ วัน ซี ก็จะสูงกว่าความเป็นจริงเลย นะครับเช่นขาดธาตุเหล็กขาด บี สิบสอง ขาดโฟเลตนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับพวกนี้นะครับก็คือร่างกายขาดใช่ไหมครับ ร่างกายเขาก็ฉลาดนะครับก็พยายามจะยืดอายุฮีโมโกลบินให้มากที่สุดนะนะครับผมก็ของมันไม่ค่อยมีก็พยายามใช้ให้นานที่สุดว่าง่ายๆนะครับฮีโมโกลบินมันก็จะอายุยืนกว่าปกติ เอ วัน ซี ก็จะสูงกว่าความเป็นจริง นะครับต่อมาก็คนไข้ตัดม้ามนะครับม้ามไว้ทำลายเม็ดเลือดแดงทำลายฮีโมโกลบินได้ไม่มีก็อายุยืนขึ้นนะครับคนไข้ hypertriglyceride นะครับคนไข้ hyperbilirubin นะครับและคนไข้ uremia อันนี้ผมไม่ได้พูดกลไกนะจำไว้คร่าวๆก็แล้วกันนะครับ แล้วข้อสุดท้ายนะครับข้อหกมี evidence รองรับไหมนะครับ เอ่อถ้าเป็น fructosamine เนี่ยยังขาด evidence support ในเรื่องของ long term outcome อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็น hemoglobin เอ วัน ซี โอ้โหอันนี้เพียบเลยครับมี evidence support long term outcome จำนวนมากนะครับ แล้วก็จบด้วยค่าปกติของ fructosamine นะครับก็ประมาณ สองร้อยห้าถึงสองร้อยแปดสิบห้า ไมโครโมลต่อลิตรนะครับแต่ก็แล้วแต่แลบด้วยนะครับ เนาะแลบถ้าเป็นแลบที่อื่นก็อาจจะมีค่าที่เขา กำหนดว่าเป็นปกติเกณฑ์ปกติต่างจากนี้ก็ได้ครับ โอเคก็สรุปนะครับ fructosamine กับฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะครับ fructosamine เดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีเนาะ fructosamine วัดโปรตีนทั้งหมดที่มีน้ำตาลเกาะ ส่วน เอ วัน ซี จะวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ของฮีโมโกลบินที่มีน้ำตาลเกาะนะครับพูดง่ายก็คือเอาฮีโมโกลบินที่มีน้ำตาลเกาะตั้งหารด้วยฮีโมโกลบินทั้งหมดแล้วก็คูณด้วยร้อยเลขออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ว่ากันแบบนั้นนะครับผม fructosamine จะวัดการคุมน้ำตาลระยะกลางคือ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับแต่ถ้าเป็น เอ วัน ซี จะวัดระยะยาวคือ สองถึงสาม เดือนเนาะ ตรวจสองตัวนี้ไม่ต้องอดอาหารนะครับสะดวกมากแล้วก็ค่าสูงนะครับหลักการแปลผลคือค่าสูงเท่าไหร่ยิ่งแปลว่าคุมเบาหวานไม่ดีเท่านั้น นะครับ ตัวกวนนะครับผมถ้าโปรตีนต่ำ fructosamine จะต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับเช่นขาดอาหาร เป็นโรคตับแข็งมีการอักเสบอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ถ้าโปรตีนสูง fructosamine จะสูงกว่าความเป็นจริงเช่นได้สเตียรอยด์เป็นไฮโปไทรอยด์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะครับถ้าฮีโมโกลบินอายุสั้น เอ วัน ซี จะต่ำกว่าความเป็นจริงเช่นทาลัสซีเมียแล้วก็ทุกโรคที่ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกนะครับ แต่ถ้าฮีโมโกลบินอายุยืนนะครับ เอ วัน ซี ก็จะสูงกว่าความเป็นจริงเช่นขาดธาตุเหล็กขาด บี สิบสอง ขาดโฟเลตหรือคนไข้ตัดม้ามไตรกลีเซอไรด์เยอะๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ค่าปกติของ fructosamine ก็คือ สองร้อยห้าถึงสองร้อยแปดสิบห้า ไมโครโมลต่อลิตรแต่ก็อาจจะต่างจากนี้ได้ขึ้นอยู่กับแลบที่ตรวจเนาะ ก็สุดท้ายนะครับเอกสารนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับมีให้โหลดที่คำบรรยายใต้คลิปด้านล่างนะครับผมฟังให้รู้เรื่องก่อนนะครับแล้วก็ไปโหลดขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ